มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ สร้างปัญญา พัฒนาสังคม โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาครู อาจารย์ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
ได้รับทราบข่าวสารการอบรมของมูลนิธิจากผู้บริหารค่ะ มาอบรมในหัวข้อพัฒนาทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์
รับทราบข่าวสารการอบรมนะครับ ผมรับทราบจากเพื่อนที่เคยรับการอบรมมาก่อน คิดว่าการได้เข้ามาอบรมในคอร์สนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับผมมาก บวกกับวิทยากรที่มีความสามารถอย่างรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัมพรม้าคนองทำให้ผมมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ผมจะได้รับในวันนี้ มันจะทำให้ผมประสบความสำเร็จครับในการสอน
อาจารย์มีเทคนิคในการถ่ายทอดความรู้ได้ดีมากค่ะ ทำให้เราเข้าใจทางคณิตศาสตร์ได้ถ่องแท้
ใช่ อย่างที่อาจารย์บอกเลยค่ะ อย่างเด็กไม่เข้าใจ เด็กเรียนรู้โดยการจำ เอ่อ เด็กเนี่ยต้องมีการฝึก ฝึกทักษะและก็สามารถมีความรู้ความสามารถนำไปใช้ได้ ไม่ว่ารูปแบบของคณิตศาสตร์จะมีคำถามเช่นไรค่ะ
ท่านเป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้จากการทดลองคิดจริง ปฏิบัติจริง พยายามทำให้เราได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราคิดว่าถูก แต่พอพูดไปอีกทีหนึ่งปั๊บ มันกลายเป็นว่าเรากำลังไปสร้าง concept ที่ผิดพลาดในตัวเด็กอยู่ ทำให้ผมได้ฉุกคิดแล้วก็มีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง
ดิฉันต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาของไทย ดิฉันจะได้นำความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ไปใช้ในการสอนเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
ต้องขอขอบคุณท่านประธานมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นผู้รับการอบรมในครั้งนี้ ในฐานะฟันเฟืองหนึ่งของการศึกษาไทย ผมขอให้คำสัตย์ปฏิญาณครับ ว่าผมจะทำหน้าที่ครูให้ดีที่สุด
จากความสำเร็จในการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ครู อาจารย์ที่เข้าร่วมอบรม ในการนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติ ตามวัตถุประสงค์ และเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ และตอบแทนสังคมอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ สร้างปัญญา พัฒนาสังคม